สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมพาร์ทเสียงบรรยายโดยบางยามบรมาศคู่รองของรายการมวยมันสนั่นเมืองครับประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตน่าสนใจครับเป็นการชกระหว่างคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลครับ นักมวยทางด้านมุมแดงเจอกับอนุรักษ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ ลูกน้องเฮียตีครับมา แสดงฝีมือมาโชว์ฝีมือที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตอีกครั้งครับเกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับ คัมภีร์เทวดานี่ก็เป็นชายเล็กของ ของบ้านนะครับ คนโตก็ เดชเทวดาสิทธิกุลครับแล้วก็ฤทธิเทวดาแล้วก็มาคัมภีร์เทวดาเขาคนนี้แหละครับ มวยซ้ายเหมือนกับพี่ชายของเขาครับฤทธิเทวดาเพชรยินดีคาเดมี่ วันนี้มีโอกาสมาโชว์ที่เวทีมวยรังสิต เกมจะจบแบบไหนครับดูครับโหงวเฮ้งทรง ลูกมวยทรงมวยนี่เหมือนฤทธิเทวดาเลยครับดูครับเหมือนอย่างกระถอดแบบกันมาครับ ขณะที่อนุรักษ์ครับเตี้ยสั้นกว่าจะก็จริงครับแต่ว่าหนักแรงทุกลูกครับเกียรติประวัตินี่เป็นแชมป์ประเทศไทยรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ด้วยครับ โอ้จังหวะนี้ครับจะเตะซ้ายจะเตะขวาแต่โดนถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีอาจารย์อรัญนุชกลางครับเกมจะจบแบบไหนครับเบียดเข้าไปหนักแรงครับคนหนึ่งซ้ายยาวๆฝีมือ ไอ คิว สมองมวย อนุรักษ์ก็ได้ลูกหนักลูกแรงลูกเด็ดขาดครับดูครับสับเจาะเข้าไป ต้นต้นในมือตกกาหล่นมีโอกาสหลับหล่นได้ทั้งสิ้นครับทางด้าน ฤทธิ์เทวอ่าคัมภีร์เทวดาครับ ซ้ายครับแต่ว่า เบียดไปแล้วซ้ายยาวๆทำงานได้ต่อเนื่องก็อันตรายนะครับทางด้านอนุรักษ์ เบียดเข้าไป ดูครับเสียบ สับโอ้โอ้ หนักแรงทุกลูกครับดูครับพยายามจะชี้ให้เตะขาเจาะยางครับทีมงาน ดูซ้ายยาวๆยัดเข้าไปครับ เสียบ ดูวงในขึ้นคอได้ครับอนุรักษ์ อนุรักษ์ทีเด็ดเก้าเก้าครับ ถ้าสมัยก่อนก็มีอนุรักษ์ธรรมชาติแหละครับตู้ครับโอ้จังหวะนี้ครับ นั่นเป็นมวยยุคก่อนครับอนุรักษ์ธรรมชาติแต่ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็อนุรักษ์ศรีเกิดนะครับทีมชาติไทยในอดีตดูครับ ดูครับโอ้ มาสุดท้ายขอโทษกันไปครับพลาดไปครับ ใครได้เปรียบ
เราเนี่ยได้เปรียบดูเกม
เนี่ยคุณเนี่ย
สามสอง ไปห้าสองแล้ว
ใครต่อ
เอาละ
ดูครับ บรรยากาศ ยกที่สามครับความได้เปรียบอยู่ที่อนุรักษ์ครับโอ้ได้เปรียบห้าต่อสองครับดวมซ้ายยาวๆของคัมภีร์เทวดาอัดเข้าไปครับหมัดหนึ่งสองสามครับซ้ายซ้ายครับดูครับอัดไม่เลี้ยงครับ จะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับโอ้โห ช็อตนี้นี่ซ้ายยาวๆหัวเข้าไปนี่บรรยากาศ ชื้นขึ้นมานี้นะครับทางด้านคัมภีร์เทวดา จังหวะนี้ขาพันกันไปนิดนึงครับทางด้านคัมภีร์เทวดาโอ้ศอกซ้าย ไปดูวงในครับ ดูครับซ้ายยาวๆเตะได้สวยเตะได้ เนียนตาครับแต่ว่าดูวงในของอนุรักษ์แล้วเบียดไปแล้วครับ เสียบซ้าย ได้ลูกตื้อครับโอ้โหลูกนี้สวยครับเห็นกวาดลานครับแหมถือว่าทำได้ดีครับ เอาครับครั้งที่สองครับดูครับสองครั้งติดกันจะมีครั้งสามหรือเปล่าครับ เสียบโอ้ขวาง เสียบ เสียบโอ้ โอ้ขวางแล้วแทงลูกนี้ของ คัมภีร์เทวดาถือว่าทำได้ดีครับเบียดเข้าไป โอ้ โอ้สุดมันครับชกกันแบบนี้ครับ ดูครับซ้ายอาดเข้าไปครับจะเตะตัดล่างเริ่มเตะไม่ลงครับ ใครบอกคู่นี้ชกกันไม่สนุกนี่สงสัยสายตาจะมีปัญหาครับ ได้ลูกเถนกว่าลานขึ้นมาครับทางอนุรักษ์ซ้ายโอ้ หมัดขวาช่วงปลายยกกลับมาเร่งอีกครั้งครับทางด้านอนุรักษ์เสียบ ขวางสับโอ้เสียบอ่า ขวางแล้วสับขวางแล้วเสียบครับถีบเบรกไว้ก่อน ขวาขึ้นบนเสียบโอ้ แต่ละดอกที่สูงครับดูครับเสียบเสียบโอ้ สุดมันครับแฟนๆตบมือให้ครับโอ้โห
วันนี้เบียด
ตามต่อไปในยกที่สี่ครับ ยกสำคัญของมวยไทยครับความได้เปรียบปล่อยตัวยกที่สี่อยู่ที่มุมแดงครับ ข้ามกลับมาได้เปรียบห้าต่อสามครับ โอ้ แต่ดูครับว่าอนุรักษ์ยกนี้เชื่อว่างัดทีเด็ดงัดไม้ตายทุกอย่างมาสู้ครับเสียบ ไม่ยกที่แล้วนี่ใส่กันแบบสุดมันครับ ดูว่าหมัดของอนุรักษ์นี่คว้างมาแต่ละดอกแต่ละทีนี่ พยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับ เด้งเข่าซ้ายครับ งานเบรกเก็บดีอุ้ยยัดแล้วแทงครับหมุนออกข้าง ไม่แลกไม่ปะทะครับทางด้านคัมภีร์เทวดาโอ้ โอ้ เอาละครับบรรยากาศปั่นป่วนอีกแล้วครับ ยกนี้จะเป็นอย่างไรครับพยายามจะเดินต่อเนื่องครับทางด้านอนุรักษ์ มีทั้งหมัดมีทั้งเข่าใส่ทุกอย่างบิดเสียบโอ้ จังหวะนี้ทีมงานบอกให้เดินเร็วขึ้นครับทางด้านอนุรักษ์ซ้ายยาวๆซ้ายอัดเข้าไป เสียบ เสียบ ดูครับอีกคนหนึ่งเสียบอีกคนหนึ่งเตะตัดล่าง อัดเข้าไปครับโอ้จังหวะนี้ครับโอ้ ใครดูคู่นี้แล้วบอกไม่สนุกนี่แสดงว่า สมองคุณมีปัญหาแล้วล่ะครับดูครับ พยายามจะเดินปั๊มเดินเบียดครับเบียดเข้าไปเวลายังพอมีครับซ้ายดูครับในลูกนี้เองพยายามจะทำหลายรอบครับทางด้านเถนกวาดลานของอนุรักษ์แล้วก็ทำได้ดีได้สวยด้วยครับ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวโดนอีกแน่ครับลูกเถนกวาดลานครับเดี๋ยวรอดูครับ ซ้าย โอ้โห เตะงอครับจังหวะนี้ครับโอ้โห ดูครับ โอ้ผัดกันยำครับท้ายที่สุดครับสุดมันครับดูครับ ผัดกันยำดูครับใครยำใครครับเสียบ โอ้โหภาคเดียวไม่พอนะครับแบบนี้ครับ มีภาคต่อไปแน่ครับพยายามจะขย่มตีครับทางด้านคัมภีร์เทวดา โอ้เฉียดอยู่เฉียดไปด้วยกันทั้งคู่ครับ หมดยกที่สี่ครับโอ้ สุดมันครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบอยู่ที่น้ำเงินเอออยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่เจ็ดต่อสี่ หมดยกใหม่ๆนี่อยู่ที่มุมน้ำเงินครับโอ้ จังหวะบิดลูกนี้ครับโอ้ ทีมงานยังสั่งให้เดินครับเบียดเบียด เอา เอาครับโอ้โหเอาลงจนได้ครับพลิกไปพลิกมาครับโอ้ โอ้มันล้มช่วงต้นยกนี่ทำให้บรรยากาศเปลี่ยนเลยหรือเปล่าครับทางด้านคัมภีร์เทวดาแต่ว่าอนุรักษ์เองก็ยังเดินอยู่ครับ ดูครับโอ้ โอ้มาโดนลูกแบบนี้ช็อตแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ครับ ดูครับโอ้ โอ้โดนลูกแบบนี้ครับเหลือเชื่อครับ โอ้ ไปกันใหญ่แล้วครับแบบนี้ โอ้โห สถานการณ์นี่ยกเดียวนี่เจ๋งเลยครับทางด้านคัมภีร์เทวดา แล้วโดนอีกครับลูกบิด นี่ครับโอ้โหกลายเป็นฝีมือโชว์เหลี่ยมโชว์ไอคิวแล้วครับทางด้าน อนุรักษ์ บิดอีกหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้ยกนี้นี่ เสียหายนะครับทางด้าน คัมภีร์เทวดา ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับโอ้โห เดี๋ยวดูครับว่าเกมจะจบแบบไหนครับ ในสายตาผมผมมองว่ายกสุดท้ายนี่น้ำเงินได้ชัดเจนครับ สี่ยกผมมองว่าดูเลื่อมๆครับแต่ยกสุดท้ายนี่ในความคิดส่วนตัวผมมองว่าน้ำเงินได้เปรียบครับ ถ้าไม่ตรงกับใครหรือว่าขัดใจใครต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ถ้าให้ผมเลือกตัวชนะผมมองว่าน้ำเงินเลื่อมๆนิดนึงครับยกสุดท้ายครับ
เออจริงเรื่องเยอะ
ยกสุดท้ายนี่ได้เยอะมากครับทั้งรูปมวยอาการมวยครับ มัดเอายังอ่ะมัด หมดยกสุดท้ายครับแต่รอการชูมือครับ รวบรวมบางคะแนนครับ ท้ายที่สุดก็เป็นทางด้านมุมน้ำเงินครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะไป เอาชนะไปแบบสุดมันครับโอ้โหเฉือนยกสุดท้ายครับแซงเลยครับทางด้านอนุรักษ์